โบราณเขาว่านะเว้ย คู่รักที่คบกันมานานๆ ผู้หญิงอ่ะจะเพิ่มความรักจาก0เป็น100แต่ส่วนผู้ชายอ่ะ จาก100จะลงมาเหลือ0ด้วย
เนาะเพราะเงี้ยเหรอพี่ถึงหาเรื่องมีกิ๊กใหม่อะ
ของตาย ทำเร็วทำชั่วยังไง เดี๋ยวมันก็มางอ ไม่ต้องกลัว
อ้าวแล้วที่พี่ซื้อคอนโดแถมยังใช้ชื่อแฟนปัจจุบันด้วยเดือนนี้พี่ก็ผ่อนเดือนสุดท้ายพี่ไม่กลัวเขาเอาคืนเหรอ
กลัวอะไรวะ ตอนแรกๆก็หน้ามืดตามัวอย่างเงี้ย ยอมไปก่อน
เนาะ
มันทนไม่ได้ เดี๋ยวก็ขนของย้ายหนีออกไปเอง
โอ้โหสุดยอด
เฮ้ย
เป็นไรพี่ อะไรเถอะพี่
ข้าลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านอีกเครื่องว่ะ
โอ้มีหลายเครื่องด้วย
เดี๋ยวขอกลับไปเอาก่อนเลยกัน จะไปหาน้องกิ๊กต่อเว้ย
โอเค
น้องกิ๊กครับผมลืมของไว้ที่บ้านผมอะครับ น้องกิ๊กรอผมอยู่ที่นั่นก่อนนะครับ โอเคนะแล้วเดี๋ยวผมไปหาครับ
เธอเป็นอะไรอ่ะทำไมหน้าเครียดจัง
หน้าบึ้งทุกที ที่กลับบ้านมาเอะอะ
ยังโกรธเราเรื่องที่เราทำของเธอแตกอยู่อีกอ่ะ
Wpoi Y แล้วหาเรื่องไป
รู้แล้วอ่ะหัดจำใส่หัวกะโหลกไว้บ้าง
ไม่เคยพูดด
รู้ไหมว่าของมันแพง
ี มีแต่หยาบคาย
เบื่อเว้ย
แอบซุก แอบซ่อนใครไว้เรื่อยมา ที่กับคนโน้นโชว์แมนแสนดี หลายที ที่เห็นเต็มเต็มสองตา อยากได้อะไร ประเคนจ้าจ้า น้ำตา จุกอกด้วยความคับแค้นใจ นี่หรือคนที่เรารัก นี่หรือคนที่เป็นแฟนเราเขาทำกับเราอย่างนี้ได้ไง ทำดีกับคนไกลตัวทำชั่วกับคนใกล้ชิดเอาสมองส่วนไหนมาคิดทำร้ายกันได้ลงคอ หรือมันเป็นเพราะสันดานของคนไม่รู้จักพอ ยิ่งใกล้ยิ่งเกลียดยิ่งชั่วตัวพ่อให้จบที่คำว่าพอ
ช่วงนี้อารมณ์ผมไม่ค่อยดีอ่ะ
ชาติไหนก็อย่าได้เจอ
ผมขอโทษด้วยนะ
คน ไกลสวมแหวนคนไกลหลังแหวนตอบแทนความรักฉันอย่างนี้เหรอ
นี่ไงวะรู้ไหมว่าเสื้อตัวโปรดอ่ะ
ขัดใจไม่เคย
เฮงซวยเลย
ทุ่มเทเสมอ แต่เธอ เลวเวอร์จนเกินคำบรรยาย นี่หรือคนที่เรารัก นี่หรือคนที่เป็นแฟนเราเขาทำกับเราอย่างนี้ได้ไง ทำดีกับคนไกลตัวทำชั่วกับคนใกล้ชิดเอาสมองส่วนไหนมาคิดทำร้ายกันได้ลงคอ หรือมันเป็นเพราะสันดานของคนไม่รู้จักพอ ยิ่งใกล้ยิ่งเกลียดยิ่งชั่วตัวพ่อให้จบที่คำว่าพอ
เฮ้ยช่วงนี้ข้าก็แกล้งทำเป็นให้แฟนข้าเสียใจไปงั้นแหละ เออเดี๋ยวข้าก็มีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไง
ทำดีกับคนไกลตัวทำชั่วกับคนใกล้ชิดเอาสมองส่วนไหนมาคิดทำร้ายกันได้ลงคอ หรือมันเป็นเพราะสันดานของคนไม่รู้จักพอ ยิ่งใกล้ยิ่งเกลียดยิ่งชั่วตัวพ่อให้จบที่คำว่าพอ ชาติไหนก็อย่าได้เจอ
ขับดีไหมครับ อ๋อรุ่นใหม่เลยนะเนี่ยแค่นี้ก่อนนะ พี่เข้าบ้านก่อน ครับ นี่มันอะไรกันอ่ะ แล้วพวกนี้มาทำอะไรกันที่นี่
ก็มาฉลองไงคะ บ้านหลังนี้เนี่ย เป็นของฉันเต็มตัวแล้วนะ ขอบคุณคุณมากนะที่ผ่อนให้จนหมดเลยอะ
ฮัลโหลค่ะที่รัก เดี๋ยวไงเดี๋ยวโทรกลับนะคะ อ้าว มาแล้วเหรอ
นี่แอม
พวกแหวนนาฬิกาที่แฟนเธอให้ฉันมา เดี๋ยวเราไปขายแบ่งกันนะ โอเค
พวกแก
สะใจไหมล่ะ กินก็ยังไม่ได้กิน แถมเสียเงินฟรีอีกต่างหากอ่ะ อ้อ แอม แต่แก
ช่างมันเถอะ ถือซะว่าให้หมามันกินกันแล้วกันนะ คือตอนแรกก็คิดว่าอยากจะกลับตัวเป็นคนดีแล้วก็จะหยุดทำอะไรแบบนี้แล้วล่ะ แต่ว่าสุดท้าย หางมันก็ดันโผล่ออกมาซะก่อน เฮ้ยไม่น่าเลยอ่ะ นี่ อย่าคิดนะ ว่าเป็นผู้ชายแล้วจะหลอกผู้หญิงได้อยู่คนเดียวอ่ะ เพราะที่ผ่านมาทุกวันเนี่ยฉันก็หลอกแล้วก็เอาคืนแกอยู่ทุกวันเหมือนกัน ไม่น่าเลย ตอนแรกก็เห็นว่าจะกลับตัวแล้วแท้ๆ
ช่างเถอะแก อย่าไปเสียดายผู้ชายชั่วๆอย่างนี้เลย นี่ออกไปจากบ้านเพื่อนฉันได้แล้ว ไปไป
ไปสิ
อะไรวะ
ส่วนกุญแจห้องเนี่ย เป็นของฉันเรียบร้อยละ
เดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันเถอะ พอดีเพิ่งได้รถใหม่มาฟรีๆอ่ะ มีคนนั่งโง่เราให้มา
ดีจังเลยอ่ะ ไป
โอ้ย
เอารีบไปไหนล่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะ
ทำดีกับคนไกลตัวทำชั่วกับคนใกล้ชิดเอาสมองส่วนไหนมาคิดทำร้ายกันได้ลงคอ หรือมันเป็นเพราะสันดานของคนไม่รู้จักพอ ยิ่งใกล้ยิ่งเกลียดยิ่งชั่วตัวพ่อให้จบที่คำว่าพอ